เอาละครับ ทุกคน เราจะมารีวิวรถ Ford Mustang กันนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อนนะ นี่ หน้าตาเขาจะประมาณนี้ เป็นรถปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับผม เป็นตัวเอ่อสองประตูครับผม เดี๋ยวลองไป test drive กันดีกว่า ปีน แต่จะประมาณนี้ โอ้คุณพระ วิ่งได้ถึง สองร้อย กิโลต่อชั่วโมงเลย ไม่แน่นะในอนาคตผมอาจจะต้องเอามาปรับ แต่งเป็นแนวแบบ เคนบล็อกก็เป็นได้ เอาละครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ตอนหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ